สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับเดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการ ไม่เรียกว่าสอนสิ มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ใช้ emoji นะครับ ทุกคนเคยใช้ emoji แบบนี้ไหมนะฮะ เป็น เรียกว่ามาใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใช้ก็ได้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ emoji เนาะ เข้ามาที่แป้นพิมพ์สิ <laughs> แล้วก็มาเลือกที่ emoji นะครับ ปกติทุกคนก็จะใช้ emoji ทุกคนก็จะเลือก แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมนะฮะ ใช่ไหมนะฮะ แต่ว่ามันจะมี emoji นะครับที่มี สังเกตให้ทุกคนสังเกตที่ใต้ emoji มันจะมีคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมนะครับ หมายความว่า emoji นั้นน่ะมันยังมีอื่นๆอีกมากนะฮะเดี๋ยวผมจะลองจิ้มลงไปนะครับ นะครับ <laughs> แล้วก็สำหรับเป็นพิเศษเลยสำหรับ emoji ที่เป็นคู่นะครับ เป็นคู่นะ ให้ทุกคนลองจิ้มดู มันสามารถเลือกคู่ของเราได้นะว่าให้มันตรงตามสเปค หรือว่าตรงตามเขาเรียกอะไรอะ คู่ของเรานะครับ <laughs> อาจจะดำจะขาว หญิงหญิงชายชายอะไรประมาณนี้มันมีหมดนะฮะ รวมไปถึงตรงนี้ฮะ emoji ครอบครัวนะครับ ให้ทุกคนกดจิ้มค้างไว้นะครับ เห็นไหม บางคนอาจมีลูกหนึ่งคนลูกผู้ชายหนึ่งคน ลูกผู้หญิงหนึ่งคนนะฮะ ลูกผู้ชายลูกผู้หญิง ลูกผู้ชายลูกผู้ชายลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> รวมไปถึง emoji ของแม่ลูกอ่อนนะฮะ ก็จะมีให้มันตรงตามคอนเซปต์ของเรา เป็นไงนะฮะ ใครที่ ไม่เคยใช้ก็ลองเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าที่มันเพิ่มมาใหม่เนี่ย ส่วนมากจะเป็น emoji ที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เป็นรูปคนเท่านั้นนะฮะ แล้วก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่เราต้องใช้ประจำนะครับ อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็ลองเข้าไปดู <laughs> ผมลองเข้าไปเล่นแล้วก็ตลกดีเหมือนกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเข้าไปใช้ดูนะฮะ มันเพิ่มมาให้หลากหลายมากนะครับซึ่งผมก็เพิ่งอัปเดตไลน์ไปแล้วเพิ่งเอ้า มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> เผื่อใครยังไม่รู้เหมือนผมนะครับ ถ้า ลองเอาไปใช้กันนะครับ ลองเอาไปใช้กันดู ลองมาเล่นกันดูนะ ลองมาเปิดดูว่า emoji ของคุณมีแบบนี้หรือเปล่านะครับ ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ และ EP หน้านะฮะสำหรับใครที่อยากจะปิดการแจ้งเตือนเฉพาะเฟซนะฮะ รอติดตามชมนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ